บุญยังโจเลหิชูหาลังขึ้นชื่อว่าบุญโจรปล้นไปไม่ได้ บุญประเสริฐสุขดีไม่มีทุกข์มีแต่สุขอย่างเดียวไม่เหี่ยวเฉาเป็นที่หนึ่งพึงรู้อย่าดูเบา บุญของเรายั่งยืนชุ่มชื่นใจถึงพวกโจรปล้นฆ่าเขาวาวุ่น จะปล้นบุญความดีหามีไม่ ด้วยบุญนั้นเป็นทรัพย์ประดับใจ ย่อมปลอดภัยพารูพวกโจรครับกวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ไว้นะครับผม สวัสดีครับนะครับพบกันแล้วกับเด็กวานซือนะครับเด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผมขออนุญาตนะครับผม นี่นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเหรียญ ที่มีประสบการณ์ดีอีกเหรียญหนึ่งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็คือเหรียญของหลวงพ่อฮวดนะครับหรือว่าพระครูวิมลกิตตินะครับผมอดีตเจ้าวาดวัดพเนินพูนนะครับผมตำบลบางป่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผม ตามวัดนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่สี่กันยายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ที่บ้านตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีมีชื่อจริงว่าโกศลแช่อึ้งนะครับ โยมบิดาชื่อนายแม้แช่อึ้งโยมมารดาชื่อนางคลินแซ่อึ้ง เมื่อท่านได้อายุยี่สิบหกปีนะครับผมท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับณวัดพระศรีมาช่องลมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้รับฉายาว่าสุภวโรนะครับโดยมีพระครูนะครับ อินทเขมาจารย์นะครับหลวงพ่อเปาะนะครับผมเจ้าอาวาสวัดช่องลมเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดจุนนะครับวัดหงทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็พระครูสังฆรักษ์หลวงพ่อเจิมนะครับวัดกุฏิทองเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับผมหลังจากอุปสมบทแล้วนะครับท่านได้จำพรรษาที่วัดช่องลมและศึกษา วิชาความรู้นะครับทั้งจากพระอุปัชฌาย์นะครับผมและนอกจากนั้นท่านยังได้ไปศึกษากับ ท่านสมเด็จพระญาสังฆราชนะครับผม เมื่อครั้งที่นะครับท่าน พระสังฆราชยังเป็นพระธรรมดิลกอยู่นะครับผม จากนั้นท่านก็ได้ออกไปศึกษาวิชาอาคมกับเกจิอีกมากมายหลายท่านนะครับผมอาทิเช่นหลวงพ่อเชยนะครับผมวัดโชติ การามนะครับผมหลวงพ่อเฟื่องวัดอมรญาตินะครับผม หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้แล้วก็หลวงพ่อแดงวัดตุ้มคอกนะครับผมด้วยความที่ท่านเป็นคนฉลาดคงแก่เรียนจึงทำให้ท่านสามารถสอบนักชั้นตรีได้ในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ได้นักชั้นโทในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็ได้นักทำชั้นเอกในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับผม เมื่อปีพุทธศักราชนะครับผมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับพระสมุพุ่มนะครับเจ้าวาดวัดเนินพูนนะครับผมได้มรณภาพลงนะครับชาวบ้านจึงได้กราบเรียนหลวงพ่อเปาะนะครับแล้วก็หาเจ้าวาดมาปกครองวัดพเนินพูนนะครับผม หลวงพ่อเปาะก็เลยให้นะครับหลวงพ่อหวดนะครับไปรักษาการแทนนะครับผมแล้วจึงมีหนังสือแต่งตั้งให้เป็น ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดนะครับผมวัดพเนินพูนนะครับผม หลวงพ่อฮวดนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลวงพ่อฮวดท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูวิมลกิตินะครับเมื่อวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับผม และท่านก็ปกครองวัดเรื่อยมานะครับผมจนมามรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผมนับรวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี สี่สิบเจ็ด พรรษานะครับผม วัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็จะมีรุ่นแรกนะครับ ประมาณปี สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มารุ่นนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดก็จะมีรุ่นนี้นะครับปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ชมกันนะครับพี่ๆครับนะครับ ฟังประวัติขึ้นไปคร่าวๆนะครับ ท่านได้ไปเรียนกับหลายเกจิอาจารย์มากนะครับ <laughs> ท่านจะไม่ธรรมดานะครับ ผมดูเหรียญนะครับด้านหลังเป็นปางป่าเลไลนะครับ ผมนี่นะครับผม ชื่อนะครับปางป่าเลไลนะครับเหรียญสวยงามนะครับเหรียญเป็นเสมาคว่ำนะครับสวย อย่างนี้ก็สวยแต่ว่าเวลาหากรอบใส่ผมว่าหายากนะ <laughs> นะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับ ข้างเนื้อทองแดงนิดเดียวนะครับผมนะครับ ฉลองอายุท่านนะครับผม ห้ารอบนะครับ ชมกันครับพี่ๆครับ อ่าลองแบบนี้นะครับ เหรียญดีอีกเหรียญนะครับผม เกศาคมๆนะ ข้าง เหรียญเสมาคว่ำนะครับด้านล่างเขียนว่า พระครูวิมลกิตินะครับ กายทับกันนะเดี๋ยวดูตัวหนังสือฟันตัวหนังสือนะครับ ขนกข้างนะคมๆหน่อยนะครับสวยๆดูเส้นเส้นเส้นกระแสนะครับข้างๆครับตามขนกนะครับผมเอียงมาสักหน่อยก็จะเห็นครับ ทับเส้นคอนะ นะครับผมรู้สึกว่ากำลังขยายเยอะเกินไป หน่อยครับจะเห็นชัดๆขึ้นนะครับฟืบนะครับนี่ นี่ชัดเจนนะครับ การแกะบล็อกสดนะครับผมรอยขูดรอยข่วนนะครับผม มีให้เราเห็นนะครับตามจีวรพวกนี้เส้นคอเส้นอะไรพวกนั้นนะตามพื้นเหรียญนะครับ ดวงตาให้นะครับ ครับ ความมีชีวิตนะครับของเหรียญ ด้านหลังนะครับพี่ หมุนเหรียญแบบนี้นะครับไม่มีรอยถอดรอยซ้อนนะครับ นี่เป็นปางป่าเรไรนะครับก็จะมีเนี่ยนะช้างหมอบนะครับ นี่จะเป็นลิงนะตัวนี้นะครับ ตัวยันต่อกันไกลกันนะครับความลึกนะครับ ตัวอักขระนะครับหนังสือ พื้นเหรียญนะครับดูความเก่าด้วยนะครับผม เก่าของโลหะนะครับผม อันใต้เขียนว่าที่ระลึกในงานบำเพ็ญกุศล ห้ารอบนะครับ หนังสือสวยงามนะครับเป็นชั้นๆเลยนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งครับถือว่าปีลึกนะครับผม ท่านปลุกเสกเดียวนะครับอ่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ หน้าจอยันนะครับอ่า ตัวนี้ มีช่องว่างนะครับให้เราเห็น ตัวยันนะครับ นะครับความลึกนะครับ ในเหรียญนะครับบางเหรียญก็จะบางเหรียญจะตื้นนะถ้าเป็นเหรียญถอดนะครับดูขอบข้างหน่อยนะครับ ข้างแบบนี้นะครับปีหนึ่งหนึ่งนะครับผม ขอบข้างตรงยุคนะครับฝั่งนี้หน่อยนะครับ อืม ครับ ประมาณนี้นะครับขอบข้างนะครับ อืมครับผมสวยงามครับเหรียญแท้โดยง่ายครับดูที่เป็นเหรียญแกะบล็อกสดนะครับผมไม่ได้มีตำหนิอะไรบอกมากมายนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ดูง่ายมากนะครับเป็นเหรียญแกะบล็อกสดดูง่ายนะครับ นะครับ มีเหรียญก็ค่อยเทียบกันดูนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมว่า อี พี ต่อไปเดี๋ยววัดซื่อจะพาชมเกจิท่านในครับสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับพี่ๆครับ